Giant squid หรือหมึกยักษ์เป็นสัตว์ลึกลับที่พบเห็นได้ยากมากเพราะส่วนใหญ่มันจะอยู่แต่ใต้ท้องทะเลลึกไม่ค่อยขึ้นมาบนผิวน้ำทำให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับหมึกชนิดนี้น้อยมากมีบางครั้งที่มีการจับหมึกขยะเอาอีกแล้ว
มึงกาพีนะมึงนะมาซอยมาซอยมึงจะฆ่าแม่งเลย
มีบางครั้งที่มีการจับหมึกขนาดใหญ่นี้ได้มีการพบซากมันโดนพัดเกยตื้นมาบนชายฝั่งแต่แทบไม่มีใครเคยเห็นหมึกชนิดนี้ตอนยังมีชีวิตอยู่ Giant squid ตำนานหมึกยักษ์ลึกลับแห่งท้องทะเล มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ โอเคเดี๋ยวมาแนะนำตัวละครกันก่อนดีกว่านะครับ ตันตันนี่ Giant squid ครับคุณผู้ชมโอ้โหดูลายข้างหลังนี่คือน่าจะผ่านศึกมาเยอะ <laughs> เอาล่ะครับคุณผู้ชมโอ้โหเลเวลหนึ่ง เลือดหกร้อย สงสัยจะเป็นเลขมงคลของคนทำ mod ของเรา <laughs> เอาล่ะ มาเห็นอยู่โหโห แต่เราเลือดหกร้อยคุณผู้ชม มาดะ โชคดีครับพี่ <laughs> damage ศูนย์จุดศูนย์ โอ้ยยังจะจุดให้อีกแหม บันเทิงแน่คุณผู้ชมบันเทิงแน่คลิปนี้ Mosasaurus ก็มาเดี๋ยว โอ้โหมันเห็นเรามาแต่ไกลก็เอาสิอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อย่างน้อยเราก็กัดมันเข้าทีละห้าสิบไม่โดนเลย ไม่โดนเลยคุณผู้ชม ไม่ <laughs> โอ้โหครึ่งหลอดคุณผู้ชมเดี๋ยว Mosasaurus แน่ๆครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ Mosasaurus แน่ๆ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ หมายถึง Mosasaurus <laughs> เดี๋ยว คือเราไม่ได้ถูกสร้างมา โดยพื้นฐานของตัวนี้เหรอ <laughs> ไม่ ตอนแรกผมก็นึกว่า มันกัดกับตัวนี้ไม่ได้เออ ให้ตายสิ คลิปนี้ถ้าจะแย่ครับคุณผู้ชมเพราะ เพราะว่าผมเลือกเล่นแบบโหมด hard จริงๆทุกคลิปผมก็เลือกโหมด hard อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ด้วยความที่ mod มันโหดอยู่แล้วไงเออก็เลยกลายเป็นว่า เหมือน medium โอเคก่อนหน้านี้ รู้ผลอยู่แล้วเรา รู้ผลกันอยู่แล้วไม่นะไม่นะ <laughs> อย่านะ เฮ้ยโดนหน่อยเถอะ ขอ น่าจะ เรียบร้อยคุณผู้ชมไม่น่ารอด ไม่น่ารอด <laughs> โดลูดอนช่วยฉันด้วยโอ้ย โอ้อ้าวอ้าวปล่อยฉันหลุดเหรอปล่อยฉันหลุดโอ้ไม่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  <laughs> อะโธ่ รีบกินสิครับรีบกิน ก่อนที่ตัวข้างหลังมันจะมาอีกอย่านะอย่าเพิ่งมา ขอก่อนขอก่อนโอ้โหเราเลือดไม่ขยับเลยคุณผู้ชม <laughs> โอเคเลเวลสองเลเวลสาม จริงๆเมื่อกี้นี้นี่คือ ภาพไปหวันนี่ลอยมาแล้วนะครับอย่าพึ่งโดลูดอนทีตอนแรกไม่ยอมมานะ ทีแบบนี้แกจะมาอย่างนั้นเหรอ เอาตัวไหนก่อนดี <laughs> เดี๋ยว อย่าวนสิมันกลับโอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวนี้เฉยเอาล่ะมา อย่า อย่าทำแบบนั้น <laughs> โอ้ยก็เล่นยากอยู่นะเออมันจะยากตอนที่ เราหันตัวนี่แหละเอาสิเอาสิได้ละคุณผู้ชม ดึงเหมือนจะดึงมาได้อยู่นะครับ
ขึ้นไปแล้ว ยานบินขึ้นไปแล้ว ที่เวลาบ่ายโมงสามสิบสองนาที
ศูนย์จุดศูนย์ เอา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 โอ้ย <laughs> อย่า
เครื่องยนต์ทุกตัวทำงาน ขึ้นไปแล้ว ยานบินขึ้นไปแล้ว ที่เวลาบ่ายโมงสามสิบสองนาที การบินขึ้นของอพอลโล
เหมือนเราจะ ตามโดลูดอนก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับแต่ว่า อยู่ไหนล่ะ โดลูดอนก่อนหน้านี้อยู่ไหนล่ะ <laughs> อ่า เรียบร้อยครับกลายเป็นปลาหมึกแช่อิ่มไปเป็นที่เรียบร้อย <laughs> โอ้ย แล้ว ลงมาหวังว่าคงจะไม่เจอวาฬสเปิร์มนะ เสียง เสียงอยู่ข้างหลังคุณผู้ชมนั่นไงไม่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  <laughs> ไม่เจอครับวาฬสเปิร์มเอาอีกแล้วโอ้ย <laughs> ให้เล่นดีๆหน่อยเถอะแหม เดี๋ยว นั่นมันหมึกโคโลซอล <sighs> ปวดหัวเลยอ่ะแบบนี้ปวดหัวเลย ผมว่า เราสู้ได้นะ วาฬเพชฌฆาต แน่นอนแหละเมื่อกี้นี้แต่ เอาพวกแมวน้ำก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเรียบร้อยเป็นยังไงเป็นยังไงเออโอเคจริงๆเราไม่ต้องกดย้ำๆ ก็ได้นะครับเหมือนว่า damage เราจะนี่ครับ ทำงานเองคุณผู้ชมโอ้โหแต่ว่า <laughs> อืม อ่ะแล้วตัวไหนเนี่ยไม่รู้ละโอเคเหมือนจะวานเพชฌฆาตนะครับอืมแล้วทีเนี้ย ทีเนี้ย เนื้อ เนื้อ <laughs> โอเคดูดได้สักทีนะครับแหม เลเวลเก้าแล้วนะเลเวลเก้าแล้วนะ ดึงมานี่ดึงมานี่คุณผู้ชม จะไปไหนวานเพชฌฆาตโอ้ damage อย่างเยอะคุณผู้ชมเอาละ โดดเข้ามาโอ้เป็นยังไงเป็นยังไง ชิ้นตรงนี้ อย่ามาแย่งผมนะ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 อืมอืม กัดข้างใต้เหรอไอ้หนู แหม เลเวลยี่สิบครับคุณผู้ชม <laughs> ตัวนี้แทบจะใหญ่กว่าจอไปแล้วอะ เลเวลยี่สิบแมงป่องอะไรอะไรเรือดำน้ำอ๋อไม่ใช่ <laughs> อยู่ๆก็ลงมาขอลองหน่อย เลเวลยี่สิบ เลือด สามพัน หายไปกับตา
Later.
ปลาไหลไฟฟ้าก็มา หนึ่ง สอง สามโซ่ไม่ได้นะครับ แต่สี่ตัวนั้น <laughs> น่าจะสู้ได้คุณผู้ชมแต่ นี่มันน้ำเค็มนะ แกไม่โดนตัวเองช็อต ไปแล้วเหรอ เอาละมาแปดสิบ สวยครับสวยครับ โอ้ย
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไม
พลังการช็อตของมันร้ายกาจมากอย่าบอกนะว่า หมึกโคโลซอลเรียบร้อยไปแล้วอะ <laughs> คือนิ่งไปแล้วคุณผู้ชมเออ โอ้โหแล้ว สามตัวด้วยคุณผู้ชมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงตัวนี้มาได้ไหมคุณผู้ชม จะไปไหนจะไปไหน มาปลากระทงล่มโอเคเรียบร้อย สวยครับ ฉลามหัวค้อนขอลองหน่อยกันแล้วกันเลเวลหนึ่งโอ้โหสบายครับนี่เป็นยังไงถึงกับส่ายหัวเลยสิ <laughs> damage แปดสิบแปดนะครับอย่านะอย่า อะไรมาจากไหนอีกแล้วโดลูดอน จะเอาใช่ไหม อืมดึงมานี่ไปไหนไม่รอดหรอกแก <laughs> โอ้ เรียบร้อย อืมเป็นไง ฉันจับแกได้อีกแล้วโดลูดอนแต่ว่า อืมต้องขยับไปใกล้ๆโอ้ยอร่อย <laughs> เลเวลสิบเก้าครับใกล้เคียงกับเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้หมึกโคโลซอลแต่ว่า ครั้งนี้ ผมว่ามันน่าจะ มันไปหวันแล้วล่ะคุณผู้ชมเอาจริงๆ คือ มันแค่โดนช็อตแล้วค้างอยู่ <laughs> ฉลามอย่างนั้นเหรอดึงเข้ามาได้ไหม ดึงเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชม เข้ามาเข้ามาก่อนนี้ <laughs> แล้วเรา ติดอะไร ก็ไม่ได้ติดอะไรนี่นาเดี๋ยวแต่ว่าโอเคนี่ไงมันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้คุณผู้ชม damage มันถึงจะ ทำงานอืมเป็นยังไง พันกว่านะครับเอาละ ทีนี้ก็ตัวข้างล่างคุณผู้ชม เหมือนว่าจะไม่อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมว่าไม่น่าอยู่ น่าจะตายไปแล้ว <laughs> Mosasaurus แน่ๆ ครั้งนี้หวังว่าคงจะไม่โดน damage ช็อตเยอะนะเดี๋ยว โอเคสู้ได้คุณผู้ชมสู้ได้แต่ ขอขอ damage ไม่โดนเลย <laughs> ไม่โอ้ยนี่ไง สองพัน โดนอยู่โอ้โห จะ ศูนย์จุดศูนย์ อย่างเดียวเลย ให้ตายสิ ขอตัวเดียวพอกันแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าเอาอีกตัวผมว่า น่าจะไปหวัน เฮ้ยไม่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 อย่ามาอย่ามา อย่า <laughs> ถึงกับ ต้องบินบินขึ้นมาข้างบนเลยไม่งั้นไม่รอดคุณผู้ชมโอ้โห ยัง มันยังไม่ถึงเวลาของแก ตัวเล็กๆหลายๆตัวตอนนี้ไม่ได้ละคุณผู้ชมแม้กระทั่งโคโนซอนะครับเนี่ยเราต้องมาลองกับตัวใหญ่ๆนี่ขนาดตัวใหญ่ๆ damage เรายังไม่โดนเลย <laughs> ถามจริง โดนหน่อยเถอะ damage โอ้โหแบบนี้ สู้ใครไม่ได้แน่ๆ นี่ไงโดนแล้วโดนแล้วห้าร้อยนี่ไง สองพัน โอเคมันต้องมีแบบว่า trick เล็กน้อย <laughs> เลเวลสามสิบเจ็ด เลือดหนึ่งหมื่น ขออีกขออีกมันยังไม่พอนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยว กลายเป็นหมึกลอยฟ้าเข้าให้แล้ว <laughs> เดี๋ยวแล้วแกแกก็จะลอยมาตามฉันอย่างนั้นเหรอ อืมโดนโดนไปอีกแล้วเราไปแล้ว <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่าตอนนี้บอสไปอยู่ไหนกันหมดแล้วนะครับแต่ แกกับฉันมีเรื่องต้องเคลียร์กันมา จะสิงเหรอ จะ สิงฉันอย่างนั้นเหรออืม มันต้องมีทริค ทริคนิดนึง <laughs> เอาสิเอาสิโดน damage ใครจะโดนก่อนกัน
ลางไม่ดีอีกแล้ว